รน 200 ตัน เหมาะกับงานแบบไหน พี่แต้มสุขสมบูรณ์เครน มีคำตอบตามหลักวิศวกรรมให้คุณครับ เครน 200 ตัน เหมาะสำหรับผู้จัดการเมกะโปรเจกต์ บริษัทวิศวกรรม และผู้รับเหมาหลัก ที่ต้องการศักยภาพการยกสูงสุดสำหรับโครงการที่มีความซับซ้อนทางเทคนิคครับ ขอบเขตงานที่เหมาะสมประกอบด้วย งานวางรากฐานเมกะโปรเจกต์ การประกอบแท่นขุดเจาะน้ำมันและก๊าซ และการยกโครงสร้างสะพานที่มีน้ำหนักและขนาดใหญ่ที่สุดครับ เรามีบริการครอบคลุมทั่วภาคตะวันออก ทั้งในชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด และปราจีนบุรีครับ จุดเด่นของเราคือ เจ้าของรับงานเอง คุยง่าย ตัดสินใจไว ติดต่อพี่แต้มครับ เพื่อการวางแผนที่แม่นยำ ทุกโครงการปลอดภัยด้วยรถมาตรฐานปจ2และทีมงานผู้เชี่ยวชาญ สำหรับโครงการที่ต้องการศักยภาพสูงสุด โทรเลย 24 ชั่วโมง 081 246 9298 แอดไลน์มาที่ @sbc.crane ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บสุขสมบูรณ์เครน .com เช่ารถเครนต้องพี่แต้มสุขสมบูรณ์เครนเท่านั้นนะครับ